สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกันในช่องหมีทำได้อีกแล้วนะครับวันนี้เป็น vivo v15 นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ นะครับแต่จอยังไม่มานะครับเอาไปคลิปนี้คลิปแรกก็จะเป็นการแกะนะครับการแกะ ฝาหลัง นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าฝาหลัง ของโทรศัพท์ที่เราจะแกะเนี่ย จะเป็นกระจก หรือว่าเป็น เซรามิกหรือว่าเป็นพลาสติก นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มาดูนะครับการแกะง่ายๆนะครับ เนี่ยเราจะมารื้อจอออกนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับแต่ว่า มาเป็นในการ ประกอบจอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารุ่นนี้ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เคยแกะมาแล้วนะครับเคยแกะมาแล้วก็สบายหน่อย นะครับ นี่นะครับสามารถ แกะแบบนี้ได้เลย นะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือ1สายเพต่างๆนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้กาวมันยืดนะครับกาวมันยืด นะครับ แพรสแกนนิ้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องแกะตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย not หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ แกะออกมาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ฝาหลังนะครับ เราจะแกะไปจนถึง การทำจอเลยนะครับตัวนี้ not มาไม่ครบนะครับดูจากภายนอกแล้ว not มาไม่ครบนะครับเนาะ เราก็ ต้องพยายาม สู้ต่อไปนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างนะครับก็ กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็แกะ not ให้หมดนะครับแกะ not ให้หมดนะครับ ที่สำคัญคือ not ตัวนี้รุ่นนี้นะครับถ้าใครจำไม่ดีนะครับมันจะมียาวสลับสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ mark not ไว้ด้วยนะครับ เนี่ยในโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็น not สั้นนะครับเราก็จะจับแยกไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนnotยาวก็ แยกไว้นะครับnotสั้นก็แยกไว้เป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ เหมือนผมเนี่ยผมจะแยกชุดบนกับชุดล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะแกะชุดนี้ออกมานะครับได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นต่อไปคือแบตเตอรี่นะครับแกะ แพ็คแบตออกมาก่อนนะครับแพ็คแบตออกมาก่อน ตัวนี้นะครับเขาเคยแกะออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันก็น่าจะง่ายนะครับหรือไม่แน่มันก็จะยากไปเลย ง่ายนะครับนี่ นะครับแกะแบตเตอรี่ นะครับขั้นตอนต่อไปก็แกะแพจอนะครับแพจอ ดันออกมานะครับ นะครับสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ดูนะครับ โอ้โหตัวนี้เขาฝังกาวมาแน่นนะครับเขาฝังกาวมันค่อนข้างจะแน่น เพราะฉะนั้นแล้วก็โอเค แต่ไม่ยากเกินมือเรานะครับ นี่นะครับเสียงก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปแล้วก็หลังจากนี้ก็เรามาทำความสะอาดนะครับ คลิปนี้ก็ตัดจบ นะครับในการแกะ vivo v15 นะครับเพื่อนๆครับก็เนี่ยเหลือประมาณแกนกลางประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าในการประกอบจอครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ